เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนก็ใช่หมดเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก
ออกไปเที่ยว ไปสร้างสิ่งดีๆให้โลก
เมืองไทยไทยน่ารัก
และสร้างความทรงจำดีๆให้กันและกัน
กันไหมครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ครับสุดทันทีที่เที่ยวไทยนะครับวันนี้พูดจาประสาท่องเที่ยวนะครับเรามาพบกันเช่นเดิมใน EP 32 เที่ยวเมืองไทยนะครับตอนชมรมสื่อมวลชนเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าชสท.นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานชมรมสื่อมวลชนเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ พี่วรางคณานะครับสุเมธาวันนะครับวันนี้มาพูดคุยกับเรานะครับในสายนะครับวันนี้ครับก็สวัสดีครับพี่แอลครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ
โอ้โห
<chuckles> วันนี้ก็ยินดีนะคะที่ได้มาร่วมกัน พูดคุยภาษาคนเที่ยวด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ก็อย่างน้อยก็ต้องบอกต้องขอบคุณนะครับทางชมรมนะครับที่ได้กรุณานะครับให้เวลาเรามาพูดคุยกันนะครับก็ในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของ
ค่ะ
การตลาดนะครับการประชาสัมพันธ์การสื่อสารนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
network หรือว่าเครือข่ายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนั้นนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ การที่จะ มีผู้ที่จะส่งข่าวสารสื่อสารนะครับนั่นก็คือตัวของสื่อมวลชนนะครับก็ในส่วนของ สมาคมต่างๆนั้นก็มีภารกิจหน้าที่ต่างกันนะฮะแต่ของเรานั้นชมรม
อืม
สื่อมวลชนเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
ชมรม ชมรม สื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ อันนี้ก่อตั้งมาเมื่อไหร่ยังไงมีอายุกี่ปีแล้วนะฮะมีสมาชิกยังไงครับ
ค่ะ เราก่อตั้ง ปีนี้เป็นปีที่40ค่ะ เราก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่13พฤศจิกายนพ.ศ.
โอ้โห
2528
อ๋อครับ
ขณะเป็นเวลา 40 ปีแล้ว แล้วก็ขณะนี้เรามีสมาชิก200
40 ปีแล้ว
กว่าคนที่เป็น
โอ้โห
สื่อในทุกๆรูปแบบค่ะ แล้วก็
โอเคครับ
ยังจะเดินหน้าช่วยกันต่อไป เพราะว่า การเที่ยวเมืองไทยไม่ได้มีเฉพาะพาเที่ยว แต่หน้าที่ของเรายังมีเรื่องราวที่เราอยากจะทำ
ครับ
แล้วก็
ครับ
สัญญาไว้ในใจว่าเราต้องทำเยอะเลย ค่ะ
ครับ โอเคครับก็วัตถุประสงค์ของชมรมเรามีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรารวมกลุ่มกันมาเนี่ย
ตอนแรกเนี่ย เราตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะร่วมกันเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็อนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ พอเราทำงานกันมาเนี่ยเราก็รู้ว่ามันไม่ได้หยุดมันไม่ได้หยุดแค่พาคนเที่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ช่วงหนึ่งที่เรานำเอา พระบรมราโชบายของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาช่วยกันทำเรื่องปิดทองหลังพระซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริและโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริ ออกมาช่วยกันทำให้มันเข้ามาอยู่ในเส้นทางของการท่องเที่ยวซึ่งก็ได้ผลดีพอสมควรเพราะว่าเราก็ดีใจที่เราเป็นองค์กรแรกๆที่เป็นผู้นำทำให้มีคนทำเรื่องนี้ตามอีกมากมายเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
โอ้ เยี่ยมเลย
ด้วยเหตุที่ว่าเรามี องค์กร ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เยอะมาก ที่ก็อยากที่จะ
ใช่ครับ
ช่วยกันที่ว่ามีอะไรที่มันยังเป็นช่องโหว่ช่องว่างที่ยังไม่มีใครทำพี่ก็อยากจะทำตรงนั้นคือตรงนี้เนี่ยเราก็มาทำเรื่องของการ
ครับ
นำเรื่องราวของวิถีชุมชนเรื่องของการพัฒนาชุมชน
ครับ
อันเนี้ยที่พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำเพราะว่า ชุมชนต่างๆในเรื่องของวิถีทั่วไทยทั่วประเทศไทยมีเยอะมากแล้วก็เขาตั้งใจที่จะทำแต่ทำแล้วมันก็อยู่ในจุดจุดเดียวคือในบ้านของเขา
ครับ อืม
ไม่มีใครเข้าไปดูไม่มีใครไปเยี่ยมไปชมไม่มีใครหยิบมากระจายข่าวว่าที่นี่มีตรงนี้ที่นี่มีตรงนั้นนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ อืมฮึ
บางที่ดีมากในเรื่องของการ create ในเรื่องของการดีไซน์รูปแบบใหม่ๆแล้วก็ในเรื่องของความตั้งใจความพยายาม ที่จะทำให้ คือต้องบอกว่าสินค้าชุมช
ครับ
นมันก็มีทั้งวัฒนธรรมประเพณีนะคะเรื่องราวต่างๆตรงนั้นด้วยเขาทำดีมากแต่ว่ามันน่าเสียดายที่มันไม่มีใครเข้าไปถึงเขาแล้วไปถึงแล้วไม่มีใครหยิบออกมาบอกกล่าว
ครับ ครับ อืม อ่า
ให้โลกได้รับรู้ ตรงนี้เนี่ยพี่ถึงตั้งใจว่าในระยะหลังเนี่ยการเดินทางทุกครั้งที่พี่พาสื่อมวลชนออกพื้นที่พี่จะเน้นเลย
ครับ ครับ
การเดินทางของเราทุกครั้งต้องมีเรื่องราวของชุมชน ต้องมีเรื่องของวิถีชีวิตต้องมีเรื่องของถิ่น
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารถิ่นวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้สำคัญ
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่คือจุดมุ่งหมายเลยที่เราทำหลักๆตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ แล้วอีกกิจกรรมที่ชมรมได้ดำเนินการที่ผ่านมาแล้วเนี่ย พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับได้ทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะครับเพราะมีอายุกว่า40ปีแล้วนะครับโอ้ต้องบอกว่ายาวนาน
ใช่ อายุเยอะอายุเยอะแล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็สิ่งที่ เราได้ทำตั้งแต่แรกก็คือนำเรื่องราวของชุมชนอย่างเราไปตราดเนี่ยนะคะอย่าง
ครับ
มันมีเรือ กอนโดล่าที่
ครับ
เขาดัดแปลงมาเอามาใช้ใน
อืม
การท่องเที่ยวของ ที่เกาะช้างที่จังหวัดตราด
ครับ
มันก็เป็นอีก
ครับ
จุดหนึ่งที่เราได้เข้าไปช่วยนะคะ
อืมครับ
ในเรื่องของอย่างเร็วๆนี้เนี่ยเราจะไปภาคใต้ปีหนึ่งเราจะทำงาน 3แห่ง3ครั้งเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ อา
ก็คือจะเลือกกันว่าเหนือใต้ออกตกหรือภาคกลาง
อืม
เราจะทำแค่นี้เพราะว่าเกินกว่านี้เราไม่มีกำลัง
อืม <chuckles> ครับครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้ทราบตอนที่ผอ.ยังทำงานอยู่ก็ได้ เป็นพันธมิตรที่ดีเลยก็ถ้าไม่ได้ผอ.
ครับ ครับ อา
ช่วยสนับสนุนกิจกรรมนี่
ครับ
เราก็ไม่ได้มาไกลถึงแค่นี้ก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณไว้
ครับ
ณที่นี้ด้วยนะคะก็อย่างนี้เนี่ยเราก็จะพากันไป
ครับด้วยความยินดีครับ
ดู อะไรเรือกระด้งใช่ไหม
อาครับอา
ที่ ค่ะนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ ไปดูแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนไปให้ได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของควายน้ำ
อาควายน้ำครับ
ที่พัทลุง ค่ะ
ครับ
นะคะเรื่องของ ทะเลน้อยอะไรต่างๆเรื่องของ
อืม
สินค้าที่ อย่างที่ชุมพรก็ยังมีสินค้าที่ เกิดขึ้นเมื่อครั้งพายุเกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยังคงอยู่
อ๋อ
เรื่องราวของการจักสานอย่างเดี๋ยวนี้หายไปแล้วก็คือที่
ครับ
เครื่องจักสานที่บางเจ้าฉ่า น่าเสียดายมาก
อือฮึ
ของอ่างทองนะคะเรื่องของตุ๊กตาที่
ครับ ครับ
บ้านเสด็จหรืออะไรที่อ่างทองเหมือนกันนะคะสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิถีมันอยู่รอบตัวเราเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
แทนที่มันจะเป็นสิ่งที่ คือเอามาแล้วจับต้องแค่เอามาวางโชว์ วางโชว์วางชม
ครับ
มันควรจะได้เอามาได้ใช้ในชีวิตประจำวันให้มันมีประโยชน์มากกว่านั้น
อืม
ค่ะ
ครับ
พี่
ครับ
ก็พยายามที่จะให้น้องๆที่เดินทางเราเดินทางครั้งหนึ่งก็ประมาณ 70-80 คน เยอะมาก
โอ้โฮ ใหญ่มากครับ <chuckles>
คือเยอะนี่ก็คือเรามีสื่อไปก็ครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งต้องเรียกว่าผู้ติดตาม
ครับ ครับ อา
เรามีตั้งแต่อายุ 50 ถึง
เชียร์
90
อ๋อ โอ้โห
เพราะว่าทุกท่านเหล่านี้บอกว่าถ้าไม่ได้ไปกับชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวจะไม่ไปทัวร์ไหนเลย เพราะว่าอันเนี้ยคือความสุขของเรา
โอ้โห แฟนคลับจริง
เขาบอกว่าทัวร์เรามีคุณค่า ไปแล้วเขารู้จักเมืองไทยมากขึ้น
ๆครับ
ไปแล้วได้รู้ว่ามันมีสิ่งที่ดีมีค่าอยู่ตรงไหน
อืม ครับ ครับ
พาเขาไปดูผ้าทอที่ สวยเลิศ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่ก็คงจะต้องหันมาดูแลเรื่อง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ตาม
อืม
พระราชนิยม ตามเสด็จพระสมเด็จพระพันปีหลวง
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยพี่ก็เป็นคนที่ใช้ผ้าไทยมาตลอดอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ผ้าไทยสวย
ครับ
ใช้แล้วเนี่ย
อ่า
มันมีคุณค่าทำให้ตัวเราเนี่ย
เออ ครับ ครับ โอเคครับผมสัญญาณอาจจะ โอเคไม่โอเค
ใช่ ค่ะ
มาแล้วครับโอเค
ค่ะ
โอเคครับมาถึงช่วงท้ายอยากให้ทางพี่แอลเนี่ยนะครับช่วย
ค่ะ
สรุปให้เราสักนิดหนึ่งนะครับว่าในปี 68 69เนี่ยจะมีกิจกรรมที่ไหนที่ชมรมจะไปนอกจากใต้ละ
ค่ะ ในปี 68
ไม่
ทไว้
พี่แอลเปิดโอเค
ว่า
โอเค
พัฒนาชุมชนต่อไปในเรื่องของวิถีชุมชนที่จะดึงออกมา
ครับ
แล้วก็ ผ้าไทยซึ่งที่จะทำให้มากขึ้นทำให้คนไทยได้มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยคุณไม่ต้องนุ่งใส่ผ้าไหมหรอกอะไรก็ได้ที่เป็นไทยๆเราช่วยกัน
ครับ โอเค อ่า
รักษาความเป็นไทยคงความเป็นไทยแค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับช่วงมาช่วงท้ายทราบว่าเดี๋ยวทางพี่แอลมีงานต่อนะครับก็ EP นี้จะเป็น EP สั้นๆนะครับเป็น EP ที่30
ค่ะค่ะ ค่ะ
31 นะครับที่32อยากให้พี่แอลฝากไว้ช่วงท้ายนะครับก่อนจะล่ำลากันไปครับเชิญครับ
ขอบคุณมาก
มีอะไรจะฝากไว้ครับ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ เปียวอยากฝากไว้ว่านะคะ ว่า คนไทยเนี่ยขอให้ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง เป็นผู้นำ เอาความเป็นไทยเป็นผู้นำอย่าไปเป็นผู้ตาม แล้วก็อย่าไปเป็นคนที่ คอยตามเขาอย่างเดียวที่อยากให้คนไทยได้เป็นผู้นำในหลายๆรูปแบบนะคะแล้วก็สิ่งที่ อยากที่จะให้ช่วยกันทำก็คือช่วยกันเที่ยวไทยเถอะค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ย ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย มีเวลามีทรัพย์มีกำลัง ก็ฝากให้เที่ยวเมืองไทยกันบ้างนะคะออกไปช่วยกันดูแลพื้นที่ชุมชนออกไปหาผู้ประกอบการ ไปช่วยกันนำความ ภูมิใจของที่เราเป็นคนไทย กลับมาให้คนไทยมากๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณทางพี่แอลนะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามใน
ขอบคุณ ค่ะ
EP นี้นะครับวันนี้ล่ำลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เรามาพบกันใน
ค่ะ
EP ที่33ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว